สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ มาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงค่ำวัน เสาร์นี้นะครับก็ตามที่หลายๆสำนักหน่วยงานครับโดยเฉพาะหน่วยงานหลักก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ในส่วนของ วันนี้นะครับ หลายๆพื้นที่จะมีฝนนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่คาดการณ์ครับตั้งแต่ช่วงบ่ายมาแล้วนะครับก็ ถ้าดูในส่วนของอากาศในช่วงนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่า ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะเริ่มที่ด้าน ก็คือด้าน นี้นะครับตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันตกของภาคเหนือหรือว่าภาคกลางนะครับรวมทั้งภาคใต้ก็ ในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ก็ตรวจเจอกลุ่มเมฆนะครับเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังก่อตัวแล้วก็ในช่วงดึกก็น่าจะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่ามาตามนัดนะครับแต่ว่าทางภาคอีสานเนี่ยรอนิดนึงนะครับท่านผู้ชมในช่วงดึกๆเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในส่วนของทางด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับช่วงแรกก็จะเป็นทางด้านในส่วนของ ด้านตะวันตกก่อนนะครับที่รับลมมรสุมนะครับ ก็ถ้าอัปเดตข้อมูลนะครับนี่คือกลุ่มเมฆแล้วก็เมื่อไปดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับจะเห็นนะว่าเนี่ยครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนะครับที่ก่อตัวเรียกว่ามาตามนัดนะครับท่านผู้ชมก็คือก่อตัวทางด้านตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนนะครับตากนะครับไล่ลงมาจนถึงกาญจนบุรีราชบุรี รวมทั้งในส่วนของ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับโซนภาคใต้วันนี้ก็ฝนเยอะนะครับแถว ภาคใต้ สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ข้างล่างนี้ก็แถวตรังนะครับ ก็ แถวหาดใหญ่บางส่วนนะครับแล้วก็โซนล่างนะครับก็มีฝนนะครับในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็เรียกว่าฝนก็มาตามที่คาดการณ์นะครับในส่วนของ ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับบ่ายถึงค่ำนะครับแต่ว่ารอบต่อไปก็คือจะเป็นในช่วงค่ำถึงดึกนะครับท่านผู้ชมก็ยังมีแนวโน้มในส่วนของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักอยู่นะครับในส่วนที่หลายๆพื้นที่นะครับก็ถ้าดูตอนนี้นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนนะครับปกคลุมนะครับบางส่วนรวมทั้งภาคกลางส่วนภาคอีสานตอนนี้ฝนอยู่ที่แถวโคราชนะครับรอยต่อระหว่างโคราชกับในส่วนของชัยภูมินะครับ รอยต่อระหว่างโคราชแล้วก็สระบุรีนะครับมวกเหล็กนะครับ แล้วก็กลุ่มหนึ่งก็จะอยู่แถว ชัยภูมินะครับบำเหน็จนรงค์แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ ก็เหมือนตามที่คาดการไว้นะครับก็คือกลุ่มฝนจะเคลื่อนที่จากทางด้าน ตะวันตกแล้วก็ไปตะวันออกนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ หลายๆพื้นที่นะครับก็น่าจะได้รับฝนในช่วงกลางวันอาจจะเห็นว่าเป็นแสงแดดจ้านะครับแต่พอช่วงกลางคืนเนี่ยก็ น่าจะเคลื่อนที่เข้ามาในส่วนของทางด้านตอนกลางของประเทศมากขึ้นแล้วก็ เคลื่อนต่อไปทางด้านตะวันออกของประเทศนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตามที่คาดการไว้นะครับที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการไว้อยู่นะครับในช่วง ค่ำคืนนี้นะครับถ้าดูจากลักษณะนี้ซึ่งถ้าให้ดูโมเดลในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าดูโมเดลในช่วงนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ยนะครับช่วงนี้ฝนจะอยู่ทางด้านฝั่งรับมรสุมนะครับก็คือด้านตะวันตก แล้วก็พอดูในช่วงค่ำนะครับเดี๋ยวดูต่อนะครับช่วงเนี่ย พอประมาณช่วงค่ำก็จะเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น ข้างในในดึกๆวันนี้มีโอกาสจะเกิดฝนนะครับก็หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไม ท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่นะครับมีแดดเยอะเลยในกรมอุตุหรือว่าทางนี้บอกว่าจะมีฝนนะครับ ก็พอดึกๆนะครับฝนก็จะเริ่มเลื่อนนะครับท่านผู้ชมดูนะครับนะครับ เนี่ยพอช่วงประมาณสี่ทุ่มนะครับจะเห็นแล้วนะครับว่า เข้ามาถึงตอนกลางแล้วนะครับแล้วก็ภาคเหนือทางด้านตะวันตกแล้วนะครับเชียงรายลำพูน พะเยาน่าน อุตรดิตถ์แพร่พิษณุโลกนะครับโซนนี้นะครับเพชรบูรณ์นะครับโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนในค่ำคืนนี้นะครับลำปางด้วยนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับไล่ลงมาจนถึงสระบุรีนะครับแล้วก็พระนครศรีอยุธยาจนมาถึงภาคตะวันออกทั้งหมดนะครับ ในส่วนของนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกนะครับในช่วงดึกนะครับ ตอนนี้ฝนยังอยู่ทางด้านฝั่งรับมรสุมนะครับแต่พอช่วงดึกนี้ก็คือก็จะเริ่มเลื่อนนะครับ เลื่อนมาด้าน ด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับนี่นะครับขออภัยด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับเนี่ยครับพอช่วงดึกนะครับ ก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวดูนะครับพอช่วงดึก นี่คือช่วงสองทุ่มนะครับพอเนี่ย พอประมาณห้าทุ่มนะครับก็เริ่มเลื่อนเข้ามามากขึ้นนะครับก็คือเข้ามาฝั่งอีสานมากขึ้นนะครับแถวนี้นะครับ แถว เพชรบูรณ์หล่มสัก เพชรบูรณ์อุตรดิตถ์นะครับน่านลำเอ่อ พะเยานะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับก็ด้านตะวันตกของภาคเหนือก็เริ่มที่จะมีฝนในช่วงดึกวันนี้นะครับท่านผู้ชมพอไปดูช่วงกลางคืนนะครับเนี่ยก็เริ่มเลื่อนมาทางด้าน ทางด้านในส่วนของอีสานมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเลื่อนไปปกคลุมในส่วนของอีสานตอนบนในช่วงเช้าตรู่ของวันอาทิตย์นะครับเมื่อดูเนี่ย พอในช่วงดึกๆคืนนี้นะครับท่านผู้ชมดึกๆคืนนี้ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะครับมาปกคลุมอีสานตอนบนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของทางด้านอีสานนะครับโดยเฉพาะอีสานตอนบนก็คือ คืนนี้ฝนจะตกนะครับน่าจะได้รับฝนหนักในช่วงกลางคืนนะครับในช่วงดึกๆนะครับท่านผู้ชมดู ดูในช่วงดึกๆนะครับก็เนี่ยพอตีสามนะครับก็ยังมีฝนแช่อยู่นะครับ ดังนั้นแล้วในส่วนของอีสานตอนบนนะครับไม่ใช่ไม่มีฝนนะครับแต่ว่า ฝนจะมารอบดึกนะครับท่านผู้ชมก็ระมัดระวังนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ถึงเช้านะครับในส่วนของภาคใต้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอตีสามตีสี่นะครับห้าเนี่ยแช่อยู่แถวในอีสานตอนบนครับเพราะสรุปแล้วภาพรวมก็คือแนวโน้มของการเกิดฝนเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะตกแล้วก็ไปแช่ที่อีสานตอนบนในช่วงดึกนะครับแต่หัวค่ำนี้จะเริ่มที่ฝั่งรับมรสุมก่อนนะครับ รวมทั้งในส่วนของภาคตะวันออกก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับแล้วก็พอเนี่ยครับอีสานตอนบนครับต้องรอดูค่ำคืนนี้นะครับโอกาสสูงนะครับที่จะเกิดฝนตกนะครับในส่วนของ อีสานตอนบนนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมของฝนนะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมตั้งแต่นี่นะครับตั้งแต่หกโมงจะเห็นว่า กลุ่มฝนนี่เริ่มมาทางด้านตะวันตกก่อนนะครับแล้วก็เคลื่อนที่จากตะวันตกไปด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็มีลักษณะของกลุ่มใหญ่นะครับเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่แล้วก็สุดท้ายก็เคลื่อนไปด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ไปแช่อยู่ในส่วนของ ทางด้านอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ตะวันออกก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับนี่คือในส่วนของฝนคืนนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อดูลักษณะ ของโอกาสที่จะเกิดพายุนะครับฝนฟ้าคะนองนะครับดูนะครับดูลักษณะ ก็จะเห็นนะครับว่าเนี่ย ลักษณะเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็เคลื่อนขวางประเทศนะครับก็คือจากตะวันตกแล้วก็ขึ้นไปทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจนถึง เช้า ตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีฝนแช่อยู่แถว อีสานตอนบนนะครับก็เป็นข้อมูลนะครับในส่วนของ ฝนในคืนนี้นะครับแล้วก็เมื่อดูคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับในอีก สิบสองชั่วโมงเนี่ยนะครับดูสิบสองชั่วโมงข้างหน้านี้ก็จะแช่อยู่ส่วนนี้ก่อนนะครับแถวตะวันตกฝั่งตะวันตกแล้วก็ฝั่งใต้นะครับ พอยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็จะเริ่มไปแช่เริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ นี่คือในส่วนของโมเดลคาดการณ์นะครับในส่วนของปริมาณฝนสะสมนะเมื่อดูสามวันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าภายในสามวันข้างหน้าเนี่ยจะมีฝนสะสมเยอะโดยเน้นที่ทางด้านรับมรสุมเป็นหลักก่อนแล้วก็ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็จะมีกลุ่มฝนตกเยอะนะครับจะเห็นว่าโซนภาคใต้แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับก็มีกลุ่มฝนค่อนข้างจะจะจะเป็นกลุ่มเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมีแนวโน้มที่จะเกิดฝนชุกอยู่นะครับแล้วก็เมื่อไปดูในส่วนของจังหวัดที่นะครับจังหวัดที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ คาดการณ์ครับ ในส่วนของพื้นที่คาดว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ดูไปตามโมเดลเมื่อกี้นี้นะครับก็จะตรงกับในส่วนของข้อมูล ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางจากโมเดลเมื่อกี้นี้นะครับในส่วนของภาคอีสานก็คืนนี้นะครับจังหวัดที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับระมัดระวังรอบดึกๆนะครับอีสานนี่จะมาดึกๆก็คือเลยอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมนะครับ หกจังหวัดนี้นะครับในส่วนของภาคอีสานระมัดระวังฝนตกหนักในค่ำคืนนี้นะครับมาดึกๆนะครับ ส่วนภาคกลางนะครับมีเยอะนะครับภาคกลางไล่มาตั้งแต่กาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานี นครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการ สมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะครับนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรีนะครับอ่างทองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกทั้งหมดนะครับนี่คือในส่วนของภาคกลางนะครับวันนี้คืนนี้นะครับฝนตกนะครับเสี่ยงฝนตกเยอะในส่วนของภาคกลางนะครับ ภาคตะวันออกนะครับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักคืนนี้นะครับประกอบไปด้วยปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับจะเห็นนะครับว่า ในส่วนของภาค ตะวันออกนะครับเกือบทุกจังหวัดยกเว้นสระแก้วจังหวัดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ภาพรวมก็คือมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้เกือบทั้งหมดนะครับ ในส่วนของภาคใต้นะครับภาคใต้นี่เยอะสุดนะครับไล่มาตั้งแต่เกือบทุกจังหวัดที่จริงๆแล้วส.เกษตรวันหยุดย้ำตลอดว่าให้เครดิตทุกจังหวัดนะมีโอกาสที่เกิดฝนตกหนักนะภาคใต้และแต่มาเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ชุมพรระนองนะครับพังงา สุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชนะครับตรังพัทลุงสตูล สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับก็ เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกได้ทั้งหมดนะครับฝนตกหนักนะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในคืนนี้นะครับ แล้วก็เมื่อดูข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาในค่ำคืนนี้นะครับก็เน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนตกหนักในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ โดยภาคเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่น่านแพร่อุตรดิตถ์ ตากกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์นะครับ ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเน้นที่โดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่เลย หนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมนะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับ ภาคกลางนะครับฝนฟ้าคะนองเยอะนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทองลพบุรีสระบุรีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสาครและสมุทรสงครามนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักเนี่ยนะครับในส่วนของภาคกลางนะครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในคืนนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับครบทุกจังหวัดนะในส่วนของกรุงเทพมหานคร ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ สมุทรปราการสมุทรสงครามเอ้ยสมุทรขออภัยนะครับสมุทรสาคร นนทบุรีปทุมธานีนครปฐมนะครับก็มีโอกาสที่เกิดฝนตกหนักได้หมดนะครับ ภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ เน้นนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่ระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะครับในส่วนของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับโดยมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับเน้นที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมในส่วนของแนวโน้มการเกิดฝนในคืนนี้นะครับก็คือ ภาพรวมเนี่ยฝนจะเริ่มตก เนี่ยตอนนี้ช่วงบ่ายถึงค่ำนี่คือตกทางด้านลมทางด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทางด้านตะวันตกของประเทศครับ พอช่วงบ่ายก็พอช่วงค่ำถึงดึกก็ย้ายไปด้าน ตะวันออกไปเรื่อยๆนะครับจากตะวันตกไปตะวันออกเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงคืนนี้นะครับแนวโน้มการเกิดฝนนะครับขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ